สวัสดีครับ อยู่กับผมโมเล็กจากช่อง Piploy Channel นะครับทุกคน คือประเด็นวันเนี้ยไอพลอยมันใช้ผมมาเก็บของเล่นลูกเห็นปะแค่เนี้ยมันก็ใช้มาเก็บนะครับมันก็บ่นว่าปวดท้องครับทุกคนมันก็เลยใช้ผมมาเก็บนะครับปกติมันก็ไม่คนเก็บเลยครับผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าผมเป็นอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย มันจะเป็นห่วงผมเหมือนที่ผมเป็นห่วงมันบ้างหรือเปล่ามันจะเป็นห่วงผมเหมือนที่ผมเป็นห่วงมันบ้างหรือเปล่า
โอ้ยโอ้ย
งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เป็นอะไร เอ็ก
เขาลื่น
ลุกได้ไหมเนี่ย
เขาลื่นอ่ะ
ทำไมปวดหัวเหรอ อ่ะ
โดน
โดนอะไร
เอา
อุ้ยเธอขึ้นมาก่อน
เขาลุก
เฮ้ยขึ้นมานั่งบนโซฟาก่อน เฮ้ยขึ้นมานั่งบนโซฟาก่อน โทรหาพ่อ
อุ้ยปวดมากเลย
ก่อน
ไม่ต้องโทร ไม่มีอะไรนะพ่อแกล้งไอ้พลอยเฉยแกล้งไอ้พลอยเฉย เนี่ยตัวอย่างเงี้ยวิ่งเข้าใส่หัวอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยที่รัก อย่างเงี้ย ปวดมากเลย
มันใช่เรื่องเล่นไหมเนี่ย
รัก เอาจะงอนทำไมอ่ะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ก็เป็นห่วงแต่พอรู้ความจริงก็มันจะฆ่าผมให้ตายจะฆ่าผมให้ตาย
อยากโดนจริงไหมล่ะอยากโดนจริงไหมฮะ
พลอยเปิดประตูก่อน
จะไปหาลูกแล้ว
เอาเขายังเก็บของไม่เสร็จเลยเธอเก็บต่อไหมอ่ะ
ไม่เก็บ
เขาเจ็บหัวนะ เขาเจ็บหัวนะเธอไม่เก็บเหรอ เขาเจ็บหัวนะเนี่ย โอ้ยเก็บไว้หน่อยได้ป่ะ เจ็บ เจ็บหัว เจ็บ
ไม่
เขาอยากเล่นเขาอยากรู้ว่าเขาอยากรู้ว่าเธอเป็นห่วงเขาหรือเปล่าเป็นห่วงปะถามถามเป็นห่วงไหมเป็นห่วงไหมถามจริง
อยากขอบคุณอีกสักครั้ง ที่เธอยังไม่ทอดทิ้งกัน
โอเคปิดกล้องแล้วรู้แล้วแค่นี้ก็รู้แล้วว่ารักอ่ะ